อิงอยากรู้ว่า แก่นตะวันน่ะ ที่เราเอามาปลูกอ่ะ นานแค่ไหนคะที่เขาจะออกหัวให้เราได้กินน่ะ เนี่ย อิงปลูกมาปีกว่าแล้ว ลอง ขุดดูว่า ตรงโคนต้นมันอ่ะ มันไม่มีหัวเลย เมื่อไหร่มันจะออกหัวให้อิงได้กินน่ะ แก่นตะวันที่เคยส่องฟ้า ตูน ตูนมะนาวอ่ะ มะนาวจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วอ่ะ อันนี้พริกนะคะ ผักปัง ผักปลัง อันนี้ก็ยังไม่ตาย ฟักทอง พ่อดอกรักฟักทอง พ่อดอกรักฟักทอง สะระแหน่กับ ผักแพว อันนี้ก็พริก อันนี้ก็ผักปังสีแดงนะคะ มันเลื้อยขึ้นไปข้างบนนะ เก็บมาแกงก็ไม่พอแกงนะคะ ต้องไปซื้อที่ซูเปอร์มาเพิ่ม นี่กำลังจะดอกแล้ว ดอกแล้ว อิงเอาพริกมาหว่านอะ เมล็ดพริกอะ ขึ้นเต็มไปหมดเลย ขมิ้นนะคะ ผักแพว ขมิ้นนะคะ ขมิ้น สวนน้อยลอยฟ้าของอิงค่ะ ตรงระเบียงบ้านนะคะ นี่ ปลูกป้อปลูกมันถั่วงา แต่ก้นกัญชาบ่ได้ปลูก มันเกิดเอง ไปละ บ๊ายบาย